เขียวชอุ่มสวยมาก ถ้าใครชอบสีของต้นไม้นะ คือ หน้านี้หน้าฝนมาเดินป่านี่คือดีมาก เจออีกแล้วครับ ทางขึ้น หอมปากหอมคอ นี่คือ เพื่อนร่วมทาง
เชด
เฮ้ย
อะไร
แฟนร่วมทาง แฟนร่วมทาง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
เฮ้ย เพื่อนร่วมทาง เฮ้ย
เฮ้ย
แฟนร่วมทางเฮ้ย
ตลก
เอาเว้ย
เต็มด้วย
เอาสักหน่อยเว้ย วิ่งเทรลเว้ย วิ่งเทรล ทางลาบเอาสักหน่อย ได้แค่นี้แหละ เขาบอกว่าเวลาเดินขึ้นเขา ห้ามมองไปที่ยอดเขา
ให้มองที่ไป
เพราะว่าเราจะไม่มีแรงเดิน เราจะท้อ ให้มองลงราบที่พื้น โอเค ไปต่อ
บอกอะไร บอกทั้งวัน
วิ ลิง ลิงน้อย สุดยอด สุดยอดเลย มีจักรยานมาด้วย แถึงแล้วจุดเช็คอินที่แรก เขาบอกว่าให้มาแตะรั้วตรงนี้ก่อน ตึ๊ดเข้าไปดู ตรงนี้ก็จะเป็นวิวเมืองนะ นี่ โอ้ย สุดยอดไปหมด
ต้องก่อลอยป่ะ
เป็นไง
รอบหน้าก่อนสีชังปะ
ไปลงไปแล้วก็สีช้างต่อเลย
ฮะ ได้ละ
ตอนนี้เดินเข้ามาในป่าแล้วนะ
วิ่งแล้ว
วิ่งเอาวิ่ง ไปแล้วจ้า ไปแล้วหนึ่ง มั่ง รองเท้าสำคัญมากค่ะ
อาถ่ายข้างหน้าหน่อย
เป้น้ำกับรองเท้านะคะทุกคน
เดี๋ยวเราจะวิ่ง
1 2 3นี่เป็นไงเป็นไง แก เราเดินเข้ามาป่าไผ่สวยมาก สนุกมาก
จักรยานนะ
นี่ ฮะ
จักรยานโคตรโหดอ่ะ
เมื่อกี้มีจักรยาน ปั่นมา โคตรโหดถ่ายไม่ทัน อุ้ยน
ไข่มันอมอ่ะ
ี่ถ้าจักรยานลงไปตรงนี้นะ
ไม่ใช่เขาลงตรงนี้สิลงตรงนี้ก็ตายดิ
โอ้โหเขาห้ามจักรยานลงแล้วตรงเนี้ย
ไม่ใช่ห้ามทางลงจักรยาน
เอาเหรอ
โอ้เราต้องใส่รองเท้าหนาๆเนี่ยก้อนหินมันเยอะ
คีนไม่ได้ ตรงนี้ไม่มีคน วิวดีไหม
ก็โอเค อ่ะ เกิดมาเร็ว
ไปกันต่อ เดี๋ยว
รองเท้าที่เป็นดอกยางไง ยางลึกๆหน่อยเพราะหินมันเยอะ
ก็ต้องเป็นรองเท้าเทรลเลย
ดีนะฝนไม่ตกไม่งั้นไม่ มาทางนี้เรียบร้อย รองเท้าเราดีมากเลย
ดิ
วัน
โพรงป่าไผ่นะคะ ไปแล้ว โพรงป่าไผ่ จึ๊บจึ๊บโอ้เดินตรงรูแล้วกันกลัวลื่น
ตกใจฝันว่า นี่
สวยปะวะ ตอนนี้เป็นเวลา9 โมงแล้ว แดดไม่ร้อนเลยค่ะ เย็นสบายมาก อากาศธรรมชาติ พูดอีกทีก็บอกว่าดีมาก ไม่ เราจะเดินอ้อมหรือเราจะเดินขึ้น
ไม่เราเดินขึ้นเหมือนเดิม
เราต้องเดินขึ้นอีกเหรอ
ใช่ไงเดี๋ยวก็ถึงแล้วมั้ง
แก เราเดินลงไปตรงนี้ใช่ปะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวตอนกลับอ่ะ เราต้องเดินขึ้นข้างบนอีกอ่ะ
แล้วมันต้องทางชันด้วยนะทางลงอ่ะ
แล้วคือทางชันมากนะ อันนี้คือย้ำก่อนว่านี่คือการซ้อมนะ การซ้อมวิ่งเทรล <laughs> ดูหน้าฉันสิ โอ้
โห
แดงแบบธรรมชาติไม่ต้องใช้บัตรออนค่ะ
ทางชันมาก
ฮะ
เราไปเราต้องไปกันต่อแล้ว
ซ้อมนะ อันนี้
กูไม่อยากนึกสภาพตอนที่กูจะต้องเดินกลับมาทางเดิมแล้วอ่ะ
คือซ้อม
อ๋อนี่แหละโหมันสวยนะเนี่ย สวยกว่าข้างบนอีกอะ
ตอนนี้คือ หิวน้ำมาก อยากกินน้ำที่สุดในโลก แกดูดิ วิ่งเยอะขนาดเนี้ย หูฟังยังไม่หลุดเลยอะ เนี่ย ดู ใส่เหมือนไม่ได้ใส่ วิ่งสบายบือ ไปกันต่อ ชิวๆค่ะ ชิวๆ นี่ ไม่มีหลุดเสียงเพลงนะ ชัดเจน ไม่ใช้ไม่ได้แล้ว แนะนำบอกต่อเลย ดูสภาพ มันเป็นยังไง มึงวิ่งขึ้นมาใช่ไหม
เออ เหนื่อยมาก
ซ้อมไงมึง ซ้อมไง เป็นไงพ่อรูปหล่อ
ชิล นึกว่าเดินเล่นอยู่สวนหลังบ้าน
คนบ้านนอกอะเนาะ เดินเล่นป่าเขาจนชิน
เก็บเห็ด หาหน่อไม้
ตอนสาวๆไม่มา
สาว
อะไรนะ
ตอนสาวๆไม่มา
แล้ว
มาตอน40
มาตอนแก่ แกพอขึ้นมาเขามีน้ำเป็นตู้บริจาคแบบนี้นะ เราก็หยิบได้เลย สักขวด
สดชื่น
คือจะเป็นน้ำที่อร่อยมาก ชุนนะ ทุกคนเดินลงแล้วจ้า
เอาเหรอ